เอาละครับผมก็กล่าวสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง WICHAYA 07นะครับผมแล้วตอนนี้คุณก็อยู่ในเกม Dream League Soccer 2021 กันเหมือนเดิมนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมเราจะมาสุ่มนักเตะนะครับผมก็ EP นี้เป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับผมนะการสุ่มนักเตะในคลิปนี้นะครับผมจะไม่ใช่สุ่มนักเตะแบบ 2 EP แรกนะครับผมนะอันนี้เป็นการสุ่มนักเตะแบบการ์ดสีทองอันนี้นะครับผมนะ ก็เป็น Legend นะครับผมนะ ค่าพลังก็ 80 up นะครับผมนะ คือต้องใช้เพชรในการสุ่มนะ แต่อันนี้ผมได้ฟรีมานะครับผมนะ ผมได้ฟรีมาจากอีเวนต์ออนไลน์อันนี้นะครับผมนะ ที่ต้องชนะ 9 นัดนะครับผม อีเวนต์นี้นะครับผมต้องชนะ 9 นัดนะครับผมนะ แล้วก็แพ้ได้ 3 เกม คือผมแพ้ไปแค่ 2 เกม เสมอไป 1 เกมนะครับ แล้วที่เหลือก็ชนะไปนะครับผมนะ ก็ถ้าใครแพ้ 3 เกมเนี่ยก็คือว่าหมดสิทธิ์นะครับผมที่จะแข่งต่อนะครับ กิจกรรมนี้ก็เหลืออีก 2 วันนะครับผมนะ ใครอยากจะลองมาเล่นนะครับผมก็ลองมาเล่นกันได้นะครับผมบางทีเราก็สุ่มไปเจอทีมที่โหดนะครับผมคนที่เล่นโหดนะครับผมนะ บางทีก็เจอทีมที่ไม่ค่อยโหดบ้างนะครับผมแล้วแต่เลย นะครับผมนะ เอาละครับผมเดี๋ยวเราจะทำการสุ่มเลยนะครับผมนะ ก็นักเตะก็ค่าพลังนะครับผม 80 up นะครับผม1 player นะครับผมหรือว่า 1 นักเตะนั่นเองนะครับผมนะ 80 up เนี่ยไม่ใช่ให้ผมจับปุ๊บได้ 81 ไม่เอานะ ผมขอ 85 บวกขึ้นนะครับผมนะ ก็ถ้าเราจับไปเนี่ยแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ เราจับไปเนี่ยแล้วก็มันมี cutscene ที่แบบนักเตะเดินออกมามีพลุเนี่ยผมว่าน่าจะได้ตัวดีๆนะครับผมนะ ก่อนที่จะจับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากทุกคนกดปุ่มไลค์กันด้วยนะครับผมถ้าสะดวกก็ฝากกดปุ่มไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมนะ แล้วก็ถ้าใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วย นะครับผมนะ เดี๋ยวไปจับกันเลย กด โอ้โห เดินออกมาอย่างนี้ ไม่มีพลุไม่มีอะไรทั้งนั้น โอ้โห ไอ้ชิ กูว่าแล้ว 81 แล้วแม่งได้ดีมาเรียมานะครับผมใครยังไม่ได้ดูคลิปEP แรกนะครับผมนะคือ EP แรกเนี่ยผมได้ดีมาเรียมานะครับผมนะจากการสุ่มนักเตะนะครับผมมาที่จะลุ้นว่าเป็นนักเตะคนไหนนะครับผมเป็นการลดราคามานะครับผมนะโอ้แล้วผมได้ดีมาเรียนะครับผมนะและนี่ผมได้ดีมาเรียอีกคือ EP แรกเนี่ยผมได้ดีมาเรียมานะครับผมแล้วผมก็เอาไปเป็นการ์ดอัพนะครับผมนะโอ้โหแล้วผมได้มาอีกดีมาเรียโอ้โห คือไม่คุ้มเลยนะครับผมนะที่แบบผมโอ้โหผมเล่นไป โอ้โหได้ 80 up ครับ 80 up จริงๆนะครับผมตัวเกมนะ 80 up จริงๆนะครับผม 81 เลยนะครับผมนะ โอ้โห เอาละครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมนะ คือไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรเยอะแล้วนะครับผมได้ดีมาเรียมาก็คือผมพูดไม่ออกเลยนะครับผมนะ มันไม่คุ้มนะครับผมนะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดปุ่มไลค์กันด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปเกม Dream League Soccer 2021 เนี่ยนะครับผมแล้วก็ชื่นชอบในช่องของผมเนี่ยก็ฝากกดปุ่มติดตามนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผมขอบคุณครับ